สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
อ่าโอเคค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะวันนี้ได้มาชวนที่รักมาดูแล้วกี่หมื่นฟ้า
โอ้
ครับ
สำหรับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้สวมบทบาทเป็นนักแสดงนำ
อ่า
แล้วก็มาแบบเป็น นักแสดงนำแบบได้มาดูในแฟนคลับแบบได้มาดูกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้ มาเจอกับทุกคนในฐานะเป็นนักแสดงนำครับ
นำนำนำ
นำ
ครับผมก็ผมว่าทุกคนตรงเนี้ยก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกของหลาย ๆ คน หรือว่าเกิดทุกคนเลยก็ได้ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
วันนี้คือเป็นวันแรกที่เปิดตัวเลยเนาะกี่หมื่นฟ้าอยากให้แบบว่าแต่ละคนพูดความรู้สึกละกัน
อืม
ซื้อก่อนกันเลย
โอเคครับ ก็เซฟครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ได้ดูพร้อมกับทุกคนก็ อยากจะบอกว่าไม่รู้ว่า EP 1เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพวกเราทั้งหมดก็ยังไม่ได้ดู EP 1กันครับ ก็ ตื่นเต้นมากครับ
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่เป็นครั้งแรกเลย ความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นครับผม อยู่ก่อน
พี่อู๋ครับ
ก็ผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า คือผมไม่เคยเห็นหน้าตัวเองอยู่บนในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นหน้าใหญ่ ๆ ของตัวเองอยู่ในโรงหนัง ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ตื่นเต้นก็หวังว่าพี่ๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนจะชอบนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
คุณโทมัสครับ
ผมนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลย
เฮ้ย
ที่ได้แบบเจอพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็จะได้ไปดูผลงานพวกเราเป็นครั้งแรกเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่ๆแฟนคลับแบบมา แล้วก็ให้กำลังใจพวกผมครับ แบบทั้งแบบหน้าแบบในโรงแล้วก็ทั้งทางหน้าจอด้วยครับ
ครับก็สำหรับก้องครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่มีวันนี้ ก็แบบพวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากในการถ่ายทำครับ ก็ เหนื่อย แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็แบบดีใจมากที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนสนับสนุน เพราะบัตรก็โซเอาเลย ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะหมด ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่สนับสนุนพวกเรา
ขอบคุณครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าตัวเองในโรงหนังเหมือนที่พี่อู๋บอกเลย เพราะว่ามีใครเคยอยู่หน้าอยู่ในโรงหนังไหมครับ
ไม่เคยครั้งแรก
นี่เห็นไหมล่ะก็เราก็เก็บ EP 1มาดูกับทุกคนด้วย
ครับ
ผมแอบดู1 นาทีนะเพราะว่า
เหรอ
ไปพากย์เสียงมาไงไปพากย์เสียงมา
รีบขิงก็เดินเลยมาดูแล้ว
ใช่ได้ดูคนเดียวด้วย
กี่นาที1 นาที
1 นาที
งั้นเดี๋ยวต้องออกไปนอกโรงหนัง1 นาทีแล้วค่อยกลับ
กลับมาครับ
เอา
หยอกหยอกหยอก ล้อเล่น
ครับก็ผมบอกก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมากี่เดือนนะประมาณ3 เดือน
3 เดือน
เราก็ตั้งใจกันมากๆครับตั้งใจทุกคนก็ ดีใจมากๆที่ถึงวันนี้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับที่ได้อยู่บนจอ
ทำหน้าใหญ่เลยในจอ
หน้าใหญ่แบบหมายถึงแบบ
หมายถึงว่าจอมันใหญ่ไงจอมันใหญ่ โบท็อกเขาได้นะ
ครับ
ค่ะสำหรับอินนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกสำหรับอินนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบคอยให้กำลังใจพวกเราอยู่ตลอดทั้งการถ่ายทำเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ครับ
ผมนะครับแพทนะครับ ผมก็อดใจรอที่จะดูไม่ไหวแล้วนะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าผมได้แสดงเป็นแบบ character ไม่ character ที่หลุดจากตัวเองไปมากเลย
โอ้โห
ก็อย่าแซวนะ ผมก็เลยอยากเห็นสิ่งที่ผมพยายามไปอะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบร่วมสนุกด้วยครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็วันนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้เห็นพวกเราในฐานะพี่โอพี่เซพี่โทมัสก้องอะไรอย่างงี้แต่อาจจะเห็นแบบในฐานะตัวละครแทน
ใช่ครับ
ก็แบบผมว่าทุกคนก็คือได้ซึมซับจากตัวละครมาเยอะพอสมควรเลยแหละ ใช่ไหมแพท
อะไร
ใช่ไหมพี่โท
ใช่ครับ
เรียกที่รักแล้วไม่เรียกแล้วก้องไม่หันแล้ว
ได้ทั้งสองชื่อเลย
อ๋อ
ไหนพี่โทลองเรียก
เฮ้ย
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร โทเรียกว่าอะไร
เรียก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  ที่รักครับ
เออ
เอาน้องไม่หันเลยอ่ะ
เออไม่ตอบ
เบ้อ
วันนี้นอกจากมาดูซีรีส์แรกเนอะแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
เฮ้ยอันนี้คือพูดได้แล้วใช่ไหมครับ
พูดได้ไหมพูดได้ได้
โอเคครับ ก็จะมี special show ของเรานะครับ ก็เป็น
โยกย้ายส่ายสะโพก
ใช่แล้ว
ยังไงนะยังไงนะ
ก็
ยังไงนะ
ก็คือทุกคนสามารถขึ้นมาม่วนจอยกันได้
จริงป่ะ
ใช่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 
ใช่แบบพอเราขึ้นมาปุ๊บทุกคนก็เฮ้ยลงมาเต้นรำกันกับเรา
เต้นรำเลยเหรอ
เต้นด้วยกันเลยจับมือเต้นกันเลยเนี่ย
แต่เราดูติดใจเต้นรำนะ
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
งานนั้นอ่ะ
งานอ๋อ
อ๋อ
แล้ววันนี้ได้เต้นรำอีกเหรอ
ฮะ
วันนี้ได้เต้นรำ
ไม่มีแล้ว
วันนี้อาจจะมีเต้นแต่ไม่มีรำนะ
ใช่ถ้ารำมันอาจจะตื้นๆหน่อยรำ
รำยังไง
อันไหน
เออแพทถนัดไม่ใช่เหรอ
อ่ะแต่ที่แน่ๆวันนี้ก็คืออาจจะมีการตอบ react ของเราด้วย
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
เตรียมตัวหรือยังคะ
เตรียมตัวหรือยังครับ
เตรียมตัวครับเตรียมตัวที่จะ react แล้วครับ
สมมุติเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวอาจจะมีซีนน่ากลัวน่ากลัวก็ได้
เฮ้ย
อืม
อันนี้กี่หมื่นฟ้าใช่ไหม
ไม่ spoil ไม่ spoil
เฮ้ย
แต่วันนี้วันแรกก็มีจิ้นฟินเลยไหมคะวันนี้ EP แรก
อืม
ก็ต้องรอติดตามดูครับ
ไม่ฟินเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคนข้างๆอาจจะแบบช้ำได้
ขอไม่นั่งข้างพี่อินนะ
จริง
จริง
พินตีแขน
เอ้ยอย่า
โอ้ย
พี่อิน
เอา
โอ้ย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 
เขาแบบ
ไม่คือเราห้ามเอาความจริงมาพูดเล่น
เวลาพี่อินเขินเขาจะชอบทำร้ายร่างกายคนข้างๆ
ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันแบบคือมันไม่พูดปะ
มันยังไงคะมันยังไงคะ
ไม่เพราะตัวละคร
มันฟินไง
ไม่มัน
ซึมซับไง
อ๋อซึมซับตัวละคร
พูดได้แล้วใช่ปะ ใช่คือก็แบบคือทั้งตัวจริงและตัวละครคือมันค่อนข้างที่จะแบบ
เหมือนชีวิตจริงเลยเหรอ
อย่างนี้ ใช่เพราะว่าคือในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าแต่ละ EP เป็นยังไงบ้างแต่ว่าเท่าที่ถ่ายมาค่อนข้างแบบ ฟินน่ารักอุ้ยไม่ได้โอเครอไปดูกันนะคะทุกคน
อ่ะ น้องอินว่าใครคู่ไหนอินสุดคะใครอินสุด
อะไร
ไม่ใช่เราก็แบบอินตามชื่อไงใช่ไหม
อ
อืืม
ม
โอเค
อ่ะ แก๊งเพื่อนใช่ไหมคะหรือแก๊งเพื่อนของที่รัก
อ่
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแก๊งเพื่อน
า
เป็นยังไงบ้างครับแก๊งเพื่อน
แกล้งเพื่อน รู้สึก ตลกดีครับ
คือตอนแรกๆพวกเราอาจจะยังแบบไม่เข้าขากันเท่าไหร่เพราะว่าแบบเป็นการคือเราก็เพิ่งมารู้จักกันตอนที่เราได้เวิร์กช็อป
แบบ เวิร์กช็อป
ใช่
กัน
อืมอืม
เวิร์กช็อปกัน
แต่พอแบบผ่านไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบบพวกเราสนิทกันจังหวะมันคือแบบปั๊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 บ
โบบะ
มันโบบามากขึ้นเออ
คือเล่นแล้วแบบ ปวดท้องอะไหล่สั่นเลยครับ
ใช่ไหล่สั่นปากสั่นทุกอย่างสั่นไปหมด เพราะว่าเขา
คำที่ตัวเองเลย
อ่ะแล้วพี่พระเอกเหรอคะในเรื่องนี้
ครับก็รู้สึกว่าผมได้จริงๆแล้วแบบก็รู้สึกว่าอินกับบทมากๆเลยครับแบบอินกับตัวละครพี่หมื่นฟ้ารู้สึกว่าชอบตัวละครพี่หมื่นฟ้ามากครับเพราะพี่หมื่นฟ้ากับผมนั้นก็มี
อืม เดี๋ยวนี้เริ่มแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เหมือนกันไหมเหมือนกัน
จริงเหรอแบบแยกไม่ออกเลยเหรอ
แยกไม่ออกเลย
ใช่เอาจริง
อืม
เฮ้ยหมื่นฟ้าปะเนี่ย
ฮะ
ๆอืม
ไม่ไม่ไม่
ทำไมช่วงนี้เราไหลฝันบ่อย
เขาก็รู้สึกว่าเริ่มอินกับตัวละครมากขึ้นครับแล้วก็อินกับบท มากๆเลยครับก็รู้สึกว่าแบบอิน มากๆกับน้องที่รักด้วย
อ่ะแล้วพี่หมื่นฟ้าคือจริงๆก็ต้องแบบว่าหล่อรวยอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอแก๊งแบบแก๊งเพื่อนที่เขาเฮฮาตลอดเราเป็นยังไงบ้างไหวไหม
อืม เลี้ยงเลย
ไหลสั่น
พี่ต้อง spoil ไว้เนี่ยเมื่อกี้
อะไร
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรแล้วนอกจากเรื่องนี้นอกจากมีคู่หมื่นฟ้ากับที่รักแล้วก็ยังมีคู่อื่นๆด้วย
อุ้ย
ใช่
นะคะ
ใช่ครับ
อืม
เราต้องถ่ายมีไหมมีคู่ไหนอยู่
เออพันลีกับเจาะพันลีกับไทยครับ
ฮะ
อ่า
อ่ายังไงคะ
พันนี้ก็ไทย
อ่ะ
ฮะ
เอาล้อเล่นเอาล้อเล่น
ไม่ใช่ลูก
เลยครับเราเล่นเราเล่น
ฮะฮะ
ยังไงคะมีคู่ไหน
ไหนครับยังไงครับควรอธิบายหน่อยครับ
เออ
ก็มีผมครับกับน้องเซฟครับ
อืม
อ่า
ใช่ก็
เลี้ยวเฮีย
ใช่ครับ
อืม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 
เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็
เรื่องของเราในเรื่องนี้ คู่ของเราในเรื่องนี้อ่ะ
เออ หมายถึงว่า character อะไรเงี้ยครับแบบภาพรวม
ใช่คือคู่ของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
อ่า ก็จะเป็น
เหมือนชีวิตจริงไหม
เอาจริงไม่เหมือนครับเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยผมจะเป็นคนแบบ bad bad อะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็คล้ายๆแบลแบลเลยเหรอ
ตัวจริงๆเนี่ยผมแบบแบ๊ว แบ๊วแบ๊วเลยใช่ผมแบบอุ้ย หัวใจคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยแต่คู่นี้ค่อนข้างเป็นคู่รักนักกัดปะ
จริง
ฮะ
ใช
อืมอืม่
ใช่เป็น feel แบบตกหลุมรักเพราะตรงนั้น
ใช่ส่วนใหญ่ผมจะ
อันนี้
อ่
ใช่ผมจะโดนกั
คือในชีวิต
า
ดครับบ่อย
จริงหรือว่าในซีรีส์
ทั้ง
ไม่ใช่หรอมั้ง
ส่วนใหญ่จะโดนกัดซะบ่อยครับทุกคนก็ผมก็ทำใจอยู่
แปลกๆไม่ใช่
อืม
พูดอะไรสักหน่อยอ่ะ
เออต้องพูดสักหน่อยแล้วล่ะ
ก็ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ว่า
อย่าดู spoil นะ
โอ้ยพูดยากอ่ะ
ก็ อาจจะเป็นแบบแปลกใหม่อ่ะแบบว่า
แปลกใหม่ที่คิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะชอบ
ผู้กำกับ
ใช่ต้องเป็นคนกำกับ
ตกหลุมรักเพราะการ
เออ
ทุบกัน
เฮ้ย
คือตอนแรกยังไม่ชอบกันนะตบ
ใช่ตอนแรกอะเออ
อุ้ย
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะก็ต้องทุกคนต้องไปติดตามใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
ใช่ต้องไปติดตาม
ผมรู้สึกว่าทุกคนก็
ว่าแบบสองคนนี้เขารักกันได้ยังไง
ครับ
หรือว่าจะไม่ได้รักกันนะ
ในเรื่องกี่หมื่น
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้
เขารักกันด้วยวิธีไหนนะก็
ไม่รู้ไม่รู้
เซฟอยากจะบอก
อะไรนะครับ
เซฟอยากจะบอก
เซว่าให้ทุกคนไปติดตามดีกว่าครับใช่
รอดูนะครับทุกคน
ในฐานะที่กล้องเนี่ยดูมาแล้ว1 นาที
โอ้ย
1 นาที
มันเยอะมากเลยนะเนี่ย1 นาที
ที่ดูแล้ว1 นาที
ครับผม
ให้คะแนนกี่คะแนนดีสำหรับ1 นาทีของเรานั้น
ถ้ามี10อะ สมมติประหลอดมี10นะ คือประหลอดมันแตกไปแบบตั้งแต่แบบวินาทีที่2แล้วอะ
โอ้ย
เพราะว่า
สนุก
มันดีมาก ภาพสวย
อ่า
คือทุกอย่างดีไปหมด
ภาพสวยแล้วพระเอกเป็นไง
พระเอกหล่อมากในเรื่องนี้ เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหม
ครับ ก็ ดีใจครับ
ดีใจอะไรเหรอครับ
พูดไม่ถูกเลยเนี่ย
ครับผมก็
เนี่ยแบบได้ดูแบบได้น้ำจิ้มไป
ได้น้ำจิ้มไป
ครับผม
ไม่พอ
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าทุกคนจะได้แบบ ได้ชิมน้ำจิ้ม EP 1 70%นี้
ผมได้ดูแบบซีนของพวกคุณ3คนอ่ะ
เออ
นี่เหรอ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริงดีดีดีอยู่ดีดีเลยแหละ ภาพสวยมากอะไรทุกอย่างดีหมด
โอ้ย
ที่ดูก็คือไม่มีน้องที่รัก
ไม่มี
ไว้ก็พากย์เสียงไง
อ่า
อ๋อ
วันนี้เรามีเล่นเทรนด้วยชวนแฟนๆ
โอ้ย
ดูแล้วก็เล่นเทรนด้วย
ครับก็วันนี้ทุกคนมาก็ฝากเล่นเทรนกันด้วยนะครับ อยากให้แบบติดเทรนเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนอย่า spoil นะ เพราะว่า มันจะ on วันที่ 17 นี้
ใช่แล้วครับ
ก็แบบกักกักไว้ก่อน แล้วค่อยไปโพสต์แบบ รูปภาพหรือแบบ ซีนไหนที่ชอบในวันที่ 17 แทนดีกว่า
ใช่ครับ
ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ
มาครับ
ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าแบบEP 1แบบแค่ 70%นะครับเป็นแบบน้ำจิ้มมัน
เอ้า
มากๆเลยครับมากๆเลย
อะไรนะ
มัน ครับผมรู้สึกว่าแบบทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับมันมาก ๆเลยครับ ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ดู EP แรกแล้ว
อืม
สุดท้ายเนาะอยากให้แบบว่าขอ3 คำสำหรับ EP 1ที่ทุกคนจะได้ดูกันหน่อยละกันเออเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากฝั่งโน้นเลย
แต่ละคนเลยอ่ะเริ่มจากพัชจีลูก
ใช่
สามคำไม่ต้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วแต่เลยแล้วแต่
อ๋อ
ถ้าเกิดเราพูดก่อนแล้วไม่เหมือนคนอื่น
โอเคโอเคครับสามคำก็ กี่หมื่นฟ้า
เราเอามีไหมว่าแบบ สามคำแล้วแบบเรียงกันเป็นประโยค
ได้
โอเค
กี่หมื่นฟ้ามาแล้ว
กี่หมื่นฟ้าครับผมไป
ฟินไปป้า
โอเค
ยากละ
จิกหมอนสุด
จิกหมอนสุด หมอนเกือบขาด
อ้าว ผมไปต่อไม่ได้เลย ดูกับที่รัก
ดูแบบทรัค
ดูแบบ
ดูกับ
ลงเป็นคำเดียว
ดูแบบที่รักก็ อะไรก็ต้องเป็น ทางช่องวัน
และ
ไม่ต้องและไม่ต้องและ
ไม่ต้องแล้วเอา
ไอฉี
ขอ สุดท้าย ครับก็ ฝากทุกคน เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับกำลังจะ on air แล้วในวันที่ 17 นี้นะครับ ทางช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่ม 15 นาที แล้วก็ทาง uncut version ทาง iQIYI ครับ
ใช่ครับ
เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝาก แบบชอบซีนไหนก็แบบ cap มา
แล้วก็
แปะให้ดูด้วย
EP 1 EP 1สามารถดูได้ที่ YouTube MandeeWork ด้วยนะคะ แต่แค่เฉพาะ EP 1เท่านั้น
พิเศษเฉพาะ EP 1เท่านั้นนะครับทุกคน
อ๋อแล้วก็อยากขอเพิ่มอะไรนิดนึงได้ไหมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนมีอันไหนประทับใจบ้างผมก็พวกผมอะอยากฟัง feedback มากเลยครับ
เช่นกัน
แบบเพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายใกล้จะจบแล้ว ครับผมก็ฝากแบบ feedback มาด้วยว่าจะเป็นยังไงครับผม
โชว์ฝากแฟนหน่อยนะ
ฝาก
ฝาก the fans
ได้ครับผม
Hello ก็ขึ้นให้มา Hello
เริ่มจาก Hello we
เดี๋ยวจะไป
<laughs> Thank you. <laughs> โอเคครับ Hey guys, we are the YourSkySeries cast, and we really like to know your feedback, and also this is our first time being on the big stage, so please support us and also please enjoy the show. I hope that you guys will enjoy our first EP, the 70%, and you guys can also watch our series at ช่อง One, no, One Channel, and also an uncut version at iQIYI. Yes.
Yeah.
And also our first EP will be airing at YouTube also. Only our first EP.
โอเค
Yes. So please, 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 please. ไม่ใช่
Please stay tuned.
อ๋อโอเค please.
Stay tuned.
เชียบ
Stay tuned.
โอเค นี่ครับ นี่ต่อเลย
หนึ่งสองสาม
Please stay tuned.
โอเค Thank you very much.
ขอบคุณครับ
เปิดมาตอนแรกผมเหี้ย Sup guys
ทุกคนอะไร
ของกล้องนี้นะคะ นะคะหนึ่งสองสามค่ะ เดินครับ โทรศัพท์ตรงกลางนะคะข้างล่างนะใน YouTube แล้วต่อข้างบนค่ะข้างบนนะ